สวัสดีครับพี่น้องชาว MGP นะครับวันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการ สวอปนะครับบางคนสวอปทำไมถึงไม่ผ่าน สวอปแล้วติด สวอปแล้วไม่ไปนะครับ ปัญหาตรงนี้ ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับวันนี้ครับที่ผ่านมาก็ไม่รู้เนาะ ได้มั่งไม่ได้มั่งสวอปพอดีมีเพื่อนเรานะครับ ที่เก่งๆอยู่ในห้องนี่แหละครับเขาบอกมาก็ลองทำตามก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับถ้ารู้นานคงทำคลิปให้ดูแล้วครับ ก็มานั่งคิดเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ในบางครั้งก็ได้อะไรเงี้ย พอดีโค้ชตึงก็บอกด้วยเนาะก็เลยมาลองทำดูก็ได้นะครับ เอามาดูครับว่าบางทีเราสวอปไม่ผ่านมันติดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปสวอปให้ดูนะครับ โค้ชตึงบอกว่า ก่อนจะทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ให้เราเปลี่ยน chain ก่อนทำนะครับสำคัญมาก นะครับ นั่นแหละครับ ก็ตรงนั้นแหละครับที่ผมทำไม่ผ่านที่ผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องเปลี่ยน chain ด้วย ก็เลยไปลองสวอปดูมันทำไงก็ไม่ผ่านพอเปลี่ยน chain แล้วก็ผ่านครับ เอาเดี๋ยวมาดูนะครับ ให้เราไปที่ Exchange นึงครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองสวอปให้ดูก่อนเลยนะครับ ว่าที่ผ่านมามันติดแบบไหน ทุกคนจะได้เห็น ภาพนะครับ แบบละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับ ว่ามันติดอะไรยังไง ผมจะ ขออนุญาตผูกกระเป๋าก่อนเลยครับ เพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วอย่าไปผูกกระเป๋าก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนเชนก่อนนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเห็น วิธีการที่มัน แบบพวกเราเคยเจอเนาะ ว่าเจอแล้วมันเป็นรูปแบบแบบนี้ แบบนี้จะได้จำไว้เนาะครับผมจะสวอป M Coin เป็น เน็ตก็ช้าด้วยครับตอนนี้ครับดูเห็นไหมครับ โลโก้ยังไม่ทันเปลี่ยนเลยใส่ไปตั้งนานแล้วนะครับ ถือว่าคนใช้เยอะ เปลี่ยนแล้วครับ ผมจะลอง swap M Coin นะครับเป็น MCAT ใหม่นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 41 เหรียญนะครับ ดูนะครับ มันจะกดยังไงมันก็ไม่ไปนะครับ เห็นไหมครับ ผมแตะตรงนี้ละ ทำยังไงมันก็ไม่ไปเห็นไหมครับ เพราะว่า มันเป็น chain Ethereum อยู่นะครับพี่น้องครับ มันเป็น chain Ethereum อยู่ อ้าวทีนี้เราจะทำไงครับอ้าวมาดูนะครับ ตรงนี้แหละที่ หลายๆคน ก็ยังไม่เข้าใจแม้แต่ผมเองผมก็เพิ่งมาเข้าใจวันนี้ครับว่า มันต้องเป็น chain ด้วยเนาะ อ้าวให้เราไปที่นี่ครับ3จุดไข่ปลาข้างบนนี่ครับขวามือนะครับ ต้องขอบคุณโค้ชตึงและก็น้องพกามาศนะครับ ที่บอกตรงนี้วันนี้ เห็นไหมครับ เราแตะปุ๊บมันจะขึ้นมาคำว่า Network ตรงนี้แล้วก็มันจะเป็น Ethereum นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ มันก็จะไปเหมือนเรา วางcontract เหรียญนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ ให้เราแตะตรงนี้เลยครับ เป็นการเปลี่ยน chain มันนะครับ อ้าว หลังจากเปลี่ยน chain แล้วนะครับ คือจริงๆแล้วถ้าเข้ามา จะสวอปนะครับ ให้เราเปลี่ยน chain ก่อนถึงค่อยเชื่อมกระเป๋านะครับ เหมือนโค้ชตึงบอกแต่ว่านี้ผมลองให้ดูนะครับว่า เมื่อกี้นี้ ผมเข้ามาแล้วมันยังไม่เปลี่ยน chain กดยังไงมันก็ไม่ไปคราวนี้ผมจะเปลี่ยน chain แล้วนะครับเราจะมาติ๊กตรงนี้ครับ ไปแล้วเห็นไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โดยเฉพาะครั้งแรกนะครับ เราต้องเปลี่ยน chain ก่อนนะครับ กดตรงนี้เลยครับ ทีนี้ก็ ทำเหมือนเราเคยทำเลยครับ ทีนี้ครับ นี่ครับมันก็จะหมุนติ้วติ้วแล้วรอพักหนึ่งครับ แล้วก็กดคำว่าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ครั้งแรกมันก็จะ กด รู้สึกจะเป็น2ครั้งนะครับ เดี๋ยวได้ใส่รหัสอีก1ครั้งนะครับ แอปพูบ ครั้งต่อไปก็แค่ครั้งเดียวแหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ คราวนี้รู้แล้วครับ ผมก็เหมือนกันครับผมโอ้โหทำไมมันติดบ่อยจังอะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจตัวนั้นเนาะ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ ก็เลย พอเข้าใจปุ๊บผมก็ทำคลิปให้พี่น้องดูเลยครับในวันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้อ้าวเรารู้แล้วสิ่งที่เราไม่รู้ ถือว่าตรงนี้รู้เพิ่มไหมผมเองก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะครับ ผมก็รอคนอื่นทำคลิปมาให้ดูแล้วผมก็จะมาทำคลิปให้ดู ให้พี่น้องดูแบบละเอียดอีกทีนึง ก็รอมาตั้งนาน ผมว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นที่ แรกคิดว่ามันเป็นที่ระบบนะครับ แต่ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนเชนนี่เองนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง ให้เราเปลี่ยนเชนก่อนนะครับ เพราะว่า พอเปิดมาทุกครั้งมันจะเปลี่ยนเชนมันจะเป็นเชน Ethereum อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เราเปลี่ยนเชนตรงนี้ก่อนครับ เพื่อนเราไม่รู้ก็บอกต่อกันไปนะครับ คนใหม่ คนเก่าบางคนเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ โดยเฉพาะกลุ่มสวนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะทำได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาสมมติว่าเราจะสวอปครั้งต่อไปนะครับ มันจะ ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ มันจะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันจะขึ้นคำว่านี่เห็นไหมครับถ้าครั้งต่อไปมันจะขึ้นแบบนี้เลยเราไม่ต้องกดตรงนี้เลยครับ กดตรงนี้แล้วก็ง่ายเลยครับ ง่ายเลยครับง่ายกว่าเก่า ครั้งแรกมันจะยากหน่อยหนึ่งนะครับ แต่พอพ้นครั้งแรกไปแล้วง่ายเลยครับพี่น้อง โอเคนะครับ ต้องขอขอบคุณโค้ชตึงและก็น้องพกามาศนะครับ ที่เอาความรู้ตรงนี้มาให้นะครับ เขาไม่ได้ถ่ายทอดเป็นวิดีโอ ผมก็รับอาสามาถ่ายทอดเป็นวิดีโอให้พี่น้องเราได้ดูนะครับ ครับ คลิปนี้เท่านี้คลิปหน้าถ้ามีอะไรที่ไม่รู้ แล้วผมได้ไปศึกษามาก่อน ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ